สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube อิสลามศึกษาแนววิพากษ์เทปนี้เป็นเทปที่ สิบสอง นะครับ เทปนี้เราจะกลับเข้าสู่เส้นทางหลักของช่องนะครับ ก็คือการ หยิบเอากุรอานนะครับหะดีษหรือว่าคำสอนอิสลามต่างๆเนี่ยนะครับ มา พูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับสี่คลิปก่อนหน้านี้ แปดถึงสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เรา ออกข้างทางไปนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับกรณีควนขนุนนะครับที่เป็น fake news นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับได้ข้อสรุปแล้วว่าเป็น fake news นะครับ ใครที่สนใจก็ ไปดูย้อนหลังได้นะครับเทปที่ แปดถึงสิบเอ็ด นะครับกรณีควนขนุนนะครับ แต่ว่าแม้จะได้ข้อสรุปแล้วว่าเป็น fake news แต่ว่า ก็ยังมีจุดที่ต้องตามกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องเจตนาของคนที่ทำเรื่องทั้งหมดนี้นะครับตั้งแต่คนที่นำ ให้ชาวบ้านพูดตามนะครับหรือว่าคนที่ตัดคลิปเอามาเฉพาะส่วนที่ ชาวบ้านพูดปฏิญาณตนเนี่ยนะครับ แล้วเอามาเผยแพร่เนี่ยนะครับเขาทำแบบนี้ทำไมนะครับเจตนาคืออะไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับแล้วก็ วิธีหนึ่งที่ผมได้แจ้งไว้นะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าผมจะตามเรื่องนี้ก็คือการ ทำหนังสือนะครับเพื่อช่วยเพื่อให้จุฬารัฐมนตรีนะครับช่วย ตอบเรื่องนี้ช่วยติดตามเรื่องนี้หาข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง ก็มีคนถามนะครับว่าผมทำไปหรือยังอะไรเงี้ยนะครับก็ณวันนี้นะครับวันที่หกกุมภาพันธ์ก็ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ก็ตั้งใจว่าจะทำ นะครับ ในคลิปที่แล้วผมแจ้งไว้นะครับขึ้นอยู่กับความขี้เกียจนะครับว่าว่าจะ ขี้เกียจแค่ไหนนะครับถ้าถ้าไม่ขี้เกียจก็จะทำเร็วนะครับแต่ว่า ก็ที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องความขี้เกียจด้วยแล้วก็มีเรื่องโน้นเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เลยจนถึงตอนนี้วันที่หกก็ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ก็ ความตั้งใจเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอยืนยันเหมือนเดิมว่า จะทำนะครับ แล้วก็ ผมขอแจ้ง deadline ไว้แล้วกันนะเดี๋ยวขอขีดเส้นเส้น เส้นตายไว้ให้ตัวเองนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้มีความกระตือรือร้นขึ้นหน่อยนะครับไม่มี ไม่มีเส้นตายแล้วมันจะดูแบบเรื่อยไปเรื่อยนะครับ เส้นตายที่หนึ่งนะครับจะมีที่สองหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ เอาสิบสี่กุมภาแล้วกันนะครับวันสวยนะครับสิบสี่กุมภา เป็นเส้นตายที่หนึ่งนะครับที่ผมจะทำหนังสือให้เสร็จนะจะจะได้ส่งได้ยื่นอะไรกันผมไม่แน่ใจเป็นไปติดเสาร์อาทิตย์หรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่า เอาเป็นว่าเป็นเส้นตายที่จะทำหนังสือให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ สิบสี่กุมภานะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับที่อยากจะแจ้งไว้ก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องประเด็นหลักของเราในในเทปนี้นะครับ เรื่องที่สองที่อยากจะฝากไว้นะครับแจ้งไว้หน่อยก็คือเรื่อง สำหรับคนที่มีบัญชี YouTube นะครับก็คืออันนี้พูดหลายแล้วหลายครั้งแล้วนะครับเทปก่อนๆแต่ว่าก็อยากจะย้ำ ทุกๆครั้งนะครับก็คือใครมีบัญชี YouTube นะครับ ช่วยกดติดตามช่องนี้ไว้หน่อยนะครับช่องอิสลามศึกษานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามแล้วนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเเวลามันมีเทปใหม่คลิปใหม่ขึ้นมาก็จะได้อ่า YouTube มันก็จะได้เตือนนะครับว่ามันมีคลิปใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใครที่สามารถช่วยแชร์ได้นะครับแชร์ไปในหน้าเฟซตัวเองนะครับแชร์แล้วถ้าแชร์แล้วไม่มีปัญหากับที่บ้านมีปัญหากับญาติมิตรอะไรก็ก็ไม่เป็นไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่พอจะแชร์ได้นะครับแชร์ไปเฟซตัวเองแชร์ไปในกลุ่มนะครับถ้าช่วยได้ก็อยากฝากไว้ด้วยนะครับช่วยแชร์ช่วยติดตามกันไว้นะครับอันนี้เรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สามนะครับเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเรื่องหลักนะครับก็คือ เอ่อมันมีการมีคนไปโจมตีผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ผมลงเลขที่บัญชีนะครับไว้ในไว้ในคลิปต่างๆเนี่ยนะครับในช่องนี้นะครับช่อง YouTube เนี้ยนะครับผมก็ลงเลขที่บัญชีไว้ในคลิปใต้คลิปในคำอธิบายคลิปนะครับ เอ่อ ก็มีคนไปโจมตี เอ่อ ผมก็เลย เพื่อไม่ให้มันแบบให้มันชัดเจนกันไปเลยนะครับก็เลยอันนี้ประกาศไปเลยนะครับว่าผมลง ลงเลขที่บัญชีเลยเพื่อรับการสนับสนุนนะครับใครที่ใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถโอนได้นะครับ เอ่อจริงๆตอนแรกเนี่ยผม พอถูกโจมตีเนี่ยมันน่าจะสัก สี่ห้า วันที่แล้วมั้งไม่แน่ใจนะครับพอถูกโจมตีเนี่ยความตั้งใจผมเลยก็คือผมไปปริ้นเลขที่บัญชีมาเลย <laughs> นะครับแต่ว่าอ่ะพอปริ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอมาออกเนี่ยออกกล้องเนี่ย ลืมไปนะครับว่ากล้องนี้พอเป็นถ่ายกล้องหน้าแล้วเนี่ยมัน มันกลับหน้ากลับหลังไม่ใช่กลับหน้ากลับหลังเนี่ยกลับซ้ายเป็นขวานะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ใครที่อยากอยากสนับสนุนนะครับก็ ก็ดูในคำอธิบายนะครับอธิบายของคลิปเนี่ยคลิปนี้แล้วก็คลิปหรือคลิปก่อนๆก็ได้นะครับ ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ขอย้ำนะครับว่าคนละเรื่องนะครับบัญชีนี้เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ โอนมาแล้วเนี่ยผมอาจจะเอาไปกินหมูกระทะไปอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้บัญชีส่วนตัวคนละเรื่องกับบัญชีเพจนะครับ บัญชีเพจนั้นก็จะเอาไว้ใช้เฉพาะกิจการของเพจนะครับเอาไว้ซื้อ โฆษณานะครับเอาไว้บูสต์โพสต์นะฮะซื้อโฆษณาหรือว่าเอาไว้ทำเวลาจัดกิจกรรมต่างๆของเพจนะครับก็จะเป็นคนละเรื่องกันนะครับคือเพจเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ เป็นร่วมนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ทำคนเดียวครับก็จะมีตอนนี้ก็คือมีเริ่มผมก็ทำคนเดียวแต่ว่าตอนหลังก็มี แอดมินมาเรียมมาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับก็ก็เป็นเพจร่วมที่มีคนช่วยกันทำนะครับ เลขที่บัญชีก็เป็นบัญชีร่วมนะครับแต่ไม่ใช่ อีกคนหนึ่งไม่ใช่แอดมินมาเรียมนะ <laughs> ที่อยู่ในบัญชีเนี่ยไม่ใช่นะก็จะมี ก็เป็นคนมามามาช่วยนะมาช่วยเปิดบัญชีให้เพื่อจะได้ชัดเจนไปว่านี่คือบัญชี เป็นบัญชีร่วมบัญชีเพจไม่ใช่ไม่ไม่ได้มีชื่อผมคนเดียวนะครับ เขาก็มาช่วยเปิดบัญชีให้แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปก็คือว่าก็จะเอาไว้ใช้เฉพาะกิจการของเพจตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งไว้นะครับไม่เอามาใช้ส่วนตัวนะครับแต่ ที่ทำคลิปนี้นะครับช่อง YouTube นี้นะครับอันนี้ผมลงบัญชีส่วนตัวเลยนะฮะคนละคนละเรื่องกันนะครับ ก็จะคนละวัตถุประสงค์นะครับซึ่ง ใครอยากจะสนับสนุนอยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วอยากคิดว่าน่าสนใจแล้วอยากสนับสนุนก็ ก็ เชิญได้นะครับ คืออย่างนี้ต้องคือตอนมีคนไปโจมตีผมเนี่ยนะครับ ผมก็อธิบายไปนะว่าเฮ้ยผมทำทำคลิปเนี่ยนะครับ ผมก็เสียเวลานะครับ เปลืองแรงนะครับ กว่าจะไปค้นกว่าอย่างเงี้ยหรือแม้แต่การอัดคลิปเนี่ยนะครับคลิปผมยาวไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเนี่ยนะอาจจะยกเว้นคลิปนี้นะไม่แน่ใจว่าจะเกินหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าผมอัดรอบเดียวนะครับ เพราะว่าคืออย่างบ้านผมบ้านที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เก็บเสียงนะครับ เวลามีเสียงดังๆรถวิ่งอะไรเงี้ยหรือบางทีมีรถกับข้าวมารถผลไม้มามันเสียงมันก็แทรกนะครับ ผมก็ อัดใหม่นะครับ บางคลิปนี่ผมต้องใช้เวลาเนี่ยเอาเฉพาะอัดนะไม่ไม่นับการค้นข้อมูลเนี่ยนะครับ ผมอัดบางทีใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับในการทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะในเมื่อเรา ลงทุนลงแรงอะไรไปเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ถ้ามันมีคนสนับสนุนนะครับ ก็ก็ยินดีนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ กำลังแต่ละคนนะครับ ใคร สะดวกแค่ว่าช่วยกดไลค์ช่วยแชร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณเช่นกันนะครับ โอเค เข้าเรื่องนะครับ เข้าเรื่อง เอ่อ กุรอานที่ผมจะยกมาพูดในวันนี้นะครับออยู่ในซูเราะห์ที่ ยี่สิบแปด นะครับซูเราะห์อัลกอซอนะครับ อายะที่ สามสิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด สามสิบแปด เกี่ยวกับเรื่องฟาโรห์และก็โมเสสนะครับ หรือว่าในใน ชื่อแบบอิสลามก็คือมูซานะครับ โอเค ผมจะอ่านเลยนะครับ ยี่สิบแปด สามสิบแปด นะครับ และฟิอาลกล่าวว่า โอ้ปวงบริพารเอ๋ย ฉันไม่เคยรู้จักพระเจ้าอื่นใดของพวกท่านนอกจากฉัน โอ้ฮามานเอ๋ย จงเผาดินให้ฉันด้วย แล้วสร้างโครงสูงระฟ้า เพื่อที่ฉันจะได้ขึ้นไปดูพระเจ้าของมูซา และแท้จริงฉันคิดว่าเขานั้นอยู่ในหมู่ผู้กล่าวเท็จนะครับ อันนี้ก็เป็น กุรอานภาษาไทยฉบับที่ผมใช้เป็นปกตินะครับ ก็คือฉบับของสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับนะครับ ก็พูดแบบนี้นะครับ โองการนี้มีปัญหายังไง นะครับ พอจะนึกออกกันไหมนะครับ อย่างแรกนะครับ ประเด็นแรกอยู่ตรงนี้ครับ ที่ว่าที่ฟิเอาหรือว่าฟาโรห์เนี่ยนะครับ บอกว่า ฉันไม่เคยรู้จักพระเจ้าอื่นใดของพวกท่านนอกจากฉัน นี่นี่พูดกับโอ้ปวงบริพารนะ ไม่ใช่พูดกับโมเสสนะนะครับ ฟาโรห์เนี่ยพูดพูดกับข้าราชบริพารของตัวเองนะว่า ฉันไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้จักพระเจ้าอื่นใดของพวกท่านนอกจากฉัน นะครับ ผิดยังไง นึกออกไหมใครนึกออกบ้าง ผิดตรงที่นะครับ อียิปต์โบราณเนี่ยนะครับ มีพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าดิมีเทพเจ้านะครับมีเทพมีเทพีเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเป็นสิบกี่สิบไม่รู้นะครับแต่เป็นหลักสิบนะครับ เอ่อแล้ว ก็คือ เทพเจ้าของของ ของปวงบริพารเนี่ยนะครับ ปวงบริพารก็คือต้องก็ต้องนับถือเทพเจ้าของของอียิปต์ถูกต้องไหมของอียิปต์โบราณเนี่ยนะครับ นับถือเทพเจ้าหลายองค์นะครับ แต่ฟาโรห์บอกว่าฉันไม่รู้จักเทพเจ้าอื่นใดของท่านน่ะของพวกบริพารเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับที่ฟาโรห์จะไม่รู้จักนะครับไอ้คำว่ารู้จักนี่ไม่ได้หมายถึงว่า เอ่อ ไปกินไปกินข้าวกับเทพเจ้าอย่างนั้นไม่ใช่รู้จักกันแบบนั้นนะรู้จักในความหมายที่ว่า เอ่อความเชื่อว่ามีพระเจ้ามีเทพนู้นเทพนี้นะครับ เอ่อ ใครไม่เชื่อผมนะครับฟังถึงตอนนี้แล้วไม่เชื่อผมเนี่ยนะครับคุณลองไปค้นก็ได้นะฮะจริงๆใครจริงๆมันควรคือเราอันนี้มันเป็นความรู้ที่แบบคืออียิปต์เนี่ยเรื่องอียิปต์เนี่ยนะครับมันมีสารคดีเยอะมากนะชีวิตผมเนี่ยผมดูสารคดีเกี่ยวกับอียิปต์มาเยอะมากนะครับ เอ่อ ก็จะพูดเรื่องนี้นะครับอันนี้คือผมจริงๆผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่แบบพื้นฐานมากๆนะนะครับที่ควรจะรู้ว่า อียิปต์โบราณเนี่ยนะครับเขา เอ่อนับถือเทพเป็นพหุเทวานิยมนะครับพูดง่ายๆนะครับมีเทพแห่งท้องฟ้าเทพแห่งนั้นแห่งนี้จริงๆก็ไม่ต่างกับกรีกโรมันหรือว่าเง็ก เทพจีนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับคือ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับมีเทพแห่งทะเลเทพแห่งโน้นแห่งนี้ก็ไม่ต่างแต่คืออาจจะคนละชื่อใช่ไหมครับ กรีกก็ชื่อหนึ่งโรมันก็ชื่อหนึ่งวีรกรรมประวัติ ฮินดูเทพฮินดูก็ชื่อหนึ่งนึกไหมเทพแห่งท้องฟ้าของฮินดูกับเทพแห่งท้องฟ้าของกรีกก็คนละเทพกันใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นลูกใครเป็นอะไรใครเนี่ยก็จะคนละคนละอันกันใช่ไหมเทพแห่งความตายเทพแห่งนั่นเทพแห่งนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีเทพเดียวนะครับเช่นเดียว อียิปต์ก็เช่นเดียวกับฮินดูเช่นเดียวกับกรีกโรมันเช่นเดียวกับจีนที่แบบมีเฮกเซียนฮ่องเต้มีนั่นมีนี่นะครับ เขานับถือเทพหลายองค์นะครับแล้วฟาโรห์จะบอกฉันไม่รู้จักเทพเจ้าอื่นได้ยังไงนะครับใน ในพีระมิดเนี่ยนะครับก็จารึกเรื่องเทพเจ้าโน้นเทพเจ้านี้นะครับเยอะแยะเลยนะครับไม่ใช่เทพอย่างเดียวมีทั้งเทพทั้งเทพี นะครับ แล้ว เป็นไปได้หรือนะครับที่ ฟาโรห์จะพูดแบบนี้ออกมานะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับนี่เป็นความผิดพลาดเป็นความมั่วของผู้แต่งกุรอานนะครับมั่วเพราะอะไรนะครับ เพราะความเคยชินนะครับนี่สมมติฐานผมนะแล้วผมคิดว่าผมตั้งสมมติฐานถูกด้วยนะครับ คนแต่งกุรอานเคยเคยชินกับการ นับถือเทพองค์เดียวพระเจ้าองค์เดียว ก็เลยไปยัดคำพูดตัวเองความคิดตัวเองเนี่ยนะครับใส่ปากฟาโรห์ว่าฟาโรห์ก็ต้องนับถือองค์เดียวเอาตัวกูเนี่ยนะเป็นพระเจ้าองค์เดียวไม่ใช่นะครับ เขานับถือเทพกันเทพเจ้ากันเยอะแยะเลยนะครับเป็นพระเทวนิยมนะครับไม่เชื่อไปค้นได้นะครับ อันนั้นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ก่อนจะไปประเด็นที่สองผมจะอ่าน ภาษาอังกฤษให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่ากุรอานเวอร์ชันอื่นๆนะครับเดี๋ยวอันนี้ป้องกันไม้ตายที่หนึ่งว่าแปลผิดนะครับ เอาของยูซุฟอาลีนะครับ Pharaoh said อ่า เขาใช้ฟาโรห์เลยนะครับฟาโรห์แบบก็ภาษาอังกฤษธรรมดาเลยเนี่ยนะครับ Pharaoh said เนี่ยนะครับคือผมไปค้นภาษาอังกฤษเนี่ยกุรอานภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับโอ๊ยน่าจะ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งนะครับใช้ฟาโรห์แบบ ศัพท์ปกติเลยนะฟาโรห์ปกติเนี่ยนะครับ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมีบ้างที่ใช้ ฟิรอนนะครับอ่าฟิราอูนก็มีนะครับฟิอาวก็มีนะครับมีบ้างแต่ว่าก็ไม่มากนะครับส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยคือใช้ฟาโรห์ตรงๆเลยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะเป็นประเด็นนะครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผมอ่านตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ Pharaoh said O chief no God do I know for you but myself นะครับ ฉบับของซาฟีกากัต Pharaoh said เหมือนกันนะครับ Pharaoh said Counselor I have not know you to have a God other than me นะครับเหมือนกันอ่ะโอเคศัพท์คำศัพท์รูปประโยคอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเหมือนกันตรงกันนะทั้งของไทยของอังกฤษที่ผมยกมาเนี่ยนะครับ ฟาโรห์ไม่รู้จักพระเจ้าอื่นเทพเจ้าอื่นไม่รู้นะครับ ได้ยังไง นะครับ นี่อันนี้ผิดชัดเจนแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลผิดด้วยนะครับ นั่นประเด็นที่หนึ่ง นี่โองการเดียวนะไม่ไม่ได้ผิดเรื่องเดียวนะครับ ผิดเรื่องที่สองก็คือ อ่ะใครพอนึกออกบ้างนะครับเรื่องที่สองนะครับอ่าผมจะอ่านให้ฟัง จงเผาดินให้ฉัน จงเผาดินให้ฉันผิดยังไง พีระมิด สร้างด้วยหินนะครับถ้าใครเคยดูสารคดีเกี่ยวกับอียิปต์เกี่ยวกับการสร้างพีระมิดเนี่ยนะครับ สิ่งที่ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเงื่อนงำเป็นเป็นสิ่งเป็นความมหัศจรรย์เป็นเรื่องเงื่อนงำเป็นสิ่งที่ สารคดีเขาตั้งสมมติฐานนักวิชาการเขาตั้งสมมติฐานกันเขาชอบพูดกันเขาชอบสันนิษฐานกันเนี่ยก็คือเรื่องหนึ่งเลยก็คือ เรื่อง วิธีขนส่งหิน ใช่ไหมคือเขาไม่เขาไม่ได้ใช้อิฐนะฮะเขาทำหินเขาใช้หินหินก้อนหนักเป็นตันๆเนี่ยนะครับ มันก็สำหรับคน เขาเรียกอะไร เทคโนโลยีโบราณเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ใช่ไหมที่ขนหินใหญ่ขนาดนั้นหนักขนาดนั้นนะครับมาสร้างพีระมิดนะครับขนมาไกลด้วยนะครับมันก็เป็นปมปริศนาให้คลี่คลายกันว่า ให้เขาเรียกอะไรให้ตั้งสมมติฐานให้ให้ให้มีคนมาอธิบายมาอะไรกันนะตั้งทฤษฎีกันว่าเฮ้ยเขาขนกันยังไงขนผ่านเรือไหมนะครับหรือว่าหรือว่าเอาเขาเรียกอะไรเอาท่อนไม้มากองกองแล้วกลิ้งให้หินมัน เคลื่อนผ่านท่อนไม้อะไรเงี้ยนะครับมันก็มี หลายๆสมมติฐานนะครับแต่ว่านี่แหละครับ แทบจะทุกสารคดีที่เกี่ยวกับการสร้างพีระมิดเนี่ยนะจะพูดถึงการขนหินนะครับ พีระมิดสร้างมาจากหินนะครับแล้วกุรอานบอกว่าอะไร จงเผาดินให้ฉันนะครับ จงเผาดินให้ฉัน อ่ะไปดูภาษาอังกฤษหน่อยนะครับว่าเดี๋ยวจะมีมุกแปลผิดหรือเปล่านะครับ ฟาโรห์สั่งว่าไง นะครับ Light me a kiln to bake brick out of clay นะครับ จุดเตา อ่า bake ก็คืออบนะครับ จุดเตาอบอิฐจากดินเหนียวนะครับอันนี้ฉบับยูซุฟอาลีนะนะครับฉบับซาฟีกากัตบอกว่า Light me a fire to bake clay นะฮะอันนี้ก็คืออะไรจุดไฟเพื่ออบดินเหนียว นะครับให้ฉันนะครับ Light me ให้ให้แก่ฉันนะครับ ไม่ต่างนะครับมีแต่เนี่ยอบดินอบหินนะครับเอาไม่ใช่ดิอบดินอบอิฐนะครับ แต่ พีระมิดสร้างจากหินครับ ก็แน่นอนนะครับคนที่แต่งกุรอานก็คงไม่ได้มีโอกาสมีความรู้เท่าเรายุคนี้นะครับไม่ได้ดูสารคดีนะครับ ไม่ได้รู้จักช่อง Discovery นะครับ <laughs> ก็เลยอาจจะอาศัยฟังเขาเขาตามตามกันมานะครับก็เลยไปเข้าใจว่า พีระมิดเนี่ยนะครับ สร้างมาจากดินเผานะครับไม่ใช่นะดินเผาหรืออิฐเนี่ยนะครับกับหินเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะครับ คนละเรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดเป็นความมั่วนะครับ ในขณะที่คนปัจจุบันใช่ไหมผมว่าเด็กประถมจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับอาจจะไม่ทุกคน ต่างก็รู้ว่าพีระมิดสร้างมาจากหินไม่ใช่จากดินเผาหรือว่าอิฐนะครับ ทีนี้ ประเด็นนี้นะครับผมก็เคยโพสต์ไปในกลุ่มนะเอ้ยในเฟซในเพจนะครับ ก็มีคนมาแถนะครับแถสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็แถว่า ไอ้ที่สร้างอ่ะที่ที่ฟาโรห์สั่งอ่ะ ให้สร้างหอไม่ได้ให้สร้างพีระมิดนะนะครับสร้างหอจากดินนะครับไม่ได้สร้างพีระมิด คำถาม ไอ้หอที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคมันอาจจะพังนะครับ แต่ถ้าพังเนี่ยนะครับคืออิฐเนี่ยนะครับอิฐดินเผาเนี่ยมันก็มันก็มีอายุของมันพอสมควรนะครับมันไม่ได้แบบมัน มันแข็งแรงกว่าไม้มันมันทนเขาเรียกอะไรอายุยืนอายุมันยืนกว่าไม้อยู่แล้วนะครับมันไม่เหมือนไม้ไม่ใช่ว่าแบบ ร้อยปีสองร้อยปีแล้วจะผุพังอะไรเงี้ยนะครับมันอยู่ยืนยาวพอสมควรนะครับอย่างกรณีหอคอยบาเบลนะครับ ในบาบิโลนในพื้นที่บาบิโลนเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้นะครับก็ยังมีซาก หอคอยบาเบลอยู่นะครับสร้างจากอิฐนะครับยังมีซากมีกองอิฐนะครับเป็นก็คือเหลือกองอิฐแล้วก็สันนิษฐานว่าเนี่ยเวลาที่ที่คัมภีร์ศาสนาพูดถึงหอคอยหอคอยบาเบลก็คือเนี่ยแหละนะครับกองอิฐพวกนี้นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับยังหลงเหลืออยู่นะครับ สองสามสี่พันปีกี่พันปีไม่รู้นะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับคำถามคือว่าเฮ้ย ถ้าเป็นอย่างที่มุสลิมพวกนี้แถว่า ฟาโรห์สั่งให้เผาอิฐเพื่อสร้างหอคอย นะครับ ต่อให้ไอหอคอยนั้นมันพังนะครับมันก็ต้องเหลือกองอิฐถูกต้องไหมครับ แล้วกองอิฐนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ พวกสารคดีที่ไปทำเกี่ยวกับอียิปต์เนี่ยนะครับ ทำไมไม่ทำเรื่องกองอิฐที่ฟาโรห์เคยสั่งให้สร้างบ้างนะครับ พีระมิดพีระมิดอยู่นั่นแหละนะครับถ้ามันมีกองอิฐที่ว่าอายุเก่าแก่โบราณยุคโมเสสเนี่ยนะครับ ทำไมไม่มีใครทำสารคดีนะครับหรือมีแต่ผมไม่เคยเห็นนะครับก็โอเคถ้ามีก็ยกมานะครับ เป็นหลักยกหลักฐานมานะครับให้ดูนะ มีคลิปมีรูปมีอะไรก็ว่ากันไปอยู่ตรงไหนพิกัดไหนนะครับ ว่ามานะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับ แถเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองเขาแถว่าอะไรอันนี้ไปไกลกว่าเดิมอีกนะ แถว่า เฮ้ยองค์การเนี้ยนะครับไม่ได้พูดถึง นอกจากไม่ได้พูดถึงพีระมิดแล้วนะยังไม่ได้พูดถึงอียิปต์ด้วยนะครับ พูดถึงบาเบล ไอ้ที่ให้สร้างเนี่ยนะเผาดินเพื่อสร้างเนี่ยสร้าง บาเบล ผิดยังไง บาเบลมันอยู่บาบิโลนนะครับอยู่บาบิโลนอันนี้นะครับ ถ้าเราดูกุรอานนะครับ เราจะเห็นว่าพูดถึงฟาโรห์ชัดเจนนะครับภาษาไทยก็ใช้ฟิเอานะครับภาษาอังกฤษก็ฟาโรห์ฟาโรห์ฟาโรห์เยอะแยะเลยนะครับ พูดถึงฟาโรห์แล้วยังพูดถึงโมเสสนะครับภาษาไทยอ่ะกุรอานภาษาไทยใช้คำว่ามูซานะครับ ภาษาอังกฤษ เอาเฉพาะสองอันนี้ที่ผมที่ผมเอายกมาเนี่ยนะครับใช้โมเสสทั้งสองอันนะครับ อ่าโมเสส God นะครับทั้งสองอันนะครับ อ่า ไม่ใช่บาบิโลนนะครับคนละเรื่องนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่อียิปต์ผมผมไม่เคยได้ยินนะครับว่า โมเสสไปบาบิโลนนะเห็นมีเรื่องที่เกิดที่อียิปต์แล้วไปหลงอยู่ใช่ไหมหลงทะเลทรายเข้าเข้าอิสราเอลไม่ได้อะไรแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ไปบาบิโลนคนละเรื่องนะครับ อันนี้ไปไกลเลยนะ <laughs> คือแถแบบผิดผิดไปไกลเลยนะครับ โอเคนะครับโองการนี้ก็ มีจุดที่ผิดอยู่สองเรื่องนะครับจุดที่มั่วนะครับจุดที่ เอ่อบางเรื่องเนี่ยเด็กป หนึ่ง เด็กประถมนะครับก็ อาจจะรู้ด้วยซ้ำแต่กุรอานกลับผิดนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับโองการนี้สวัสดีครับ